ส่งงานครับ Honda Accord Gen 8 2.0 นะครับล้อ 18 นิ้ว ปลายท่อคู่นะฮะ คันนี้หัวฉีดเดิมกรองอากาศเดิมทุกอย่างนะ เข้ามาจากโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้มล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ อ่ะ ดูเลขไมล์กันเกือบ 400,000 แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D ครับ ก็พวงมาลัยสั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ แต่ว่ายางเส้นเครื่องก็เริ่ม ไปแล้วนะ ถ้าพี่เจ้าของดูอยู่ก็ เปลี่ยนใหม่ครับพี่แท้เท่านั้นนะ แท้จบแน่นอนครับ อ่ะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Accord Gen 8 2.0 ล้อ 18 ด้วยปลายท่อคู่ หัวฉีดเดิมกรองอากาศเดิม ไมล์เกือบ 400,000 วิ่งยังไงนะฮะ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ D นะฮะ ผมออกเกียร์ D ทุกคันนะครับ ผมไม่ได้ออก 1 2 3 หรือเกียร์ S นะฮะ ใช้เกียร์ D เกียร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวรอรถไปสักครู่นะฮะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ก็ G8 ผมก็ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะ รอบประจำตัวเขานะครับ CRV Gen 3 2.0 ก็เหมือนกัน เป็นทั้ง 2.0 2.4 ครับ 2.4 จะเป็นเวลา ใส่เกียร์ D แล้วรอบตกนะฮะ 2.0 Gen 3 Gen 8 เนี่ย รอบเดินเบาก็ต่ำ เตี้ยเลี่ยดินเลยฮะ ก็สั่นอยู่แล้วนะ <laughs> มา โอเค ไป อันนี้ท่อมันโล่งจัดนะ เป็นไง ไมล์เกือบ 400,000 ก็ไม่ธรรมดานะฮะ อ่ะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 8 2.0 นะครับ ลองดูว่ามีอะไรแตกต่างจาก รถทันบ้าง อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ลองดูครับ คันนี้ไมล์เกือบ400,000แล้วด้วยนะฮะ โอเค ก็ P-Tuned จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือว่าจะ จัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยที่ทำนะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 ครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนนะครับ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะฮะ ถ้าไกลมากๆ รวมกันหลายคันเลยนะครับ ไปแน่นอนครับนะฮะผมค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ <coughs> ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Accord Gen 8 2.0 ล้อ 18 ท่อคู่นะฮะ หัวฉีดเดิมกรองอากาศเดิม น้ำมันโซฮอล์95 ไมล์เกือบ 400,000 นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ